นี้มันนึ่งเครื่องในหมูกินนะครับ สุกละ นี่ กระเพาะ ปอด ตับไส้ นึ่งใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดหอมๆเดี๋ยวทำน้ำจิ้ม อากาศร้อนหนาวหน่อยวันนี้เย็นๆ เดี๋ยวซอย จิ้มพริกกินกินกับข้าว หรือจะไปทำเป็นต้ม แซ่บต้มยำก็ได้นะครับ อร่อย